<laughs> หลอนแล้ว อยู่แท่นตัวนึงอยู่แท่นโดนเลยโดนเลย เอ้ยเออผีนั้นยิงไม่ตายวะ ไอ้นี่มันแหลกไอ้นี่มันแหลก
ข้างหลังเราอะ
พวกดูสามแยกเลย ดูบีบักกันนะ
พี่นัท เสร็จยังอ่ะ
โยกบีเปล่า
ไม่ไม่จะให้เข้าทีเอสครับ มีอะผมผมมีอะผมมี
เจ็ดเข้าไม่ได้ ไม่มามันไม่มา
อยู่วันส่งในทอกทอกแล้ว
มีเหรอมาดิ ส่งลิงก์มาส่งลิงก์มา
อยู่ในท้อง
ก็เฮ้ยน้ามาแล้วแล้วสามแยกเอ้ยเทปหนึ่ง เอาบ้าง
เออใช่แล้วพี่นัทพี่นัทไม่ใช้ทีเอสเหรอครับ
ส่งเทียนมาก็ได้มา
สามแยกสามแยก
อยู่ไหนอยู่ไหน พวกยา ไปไปไปเอาทีเอสได้ไหมพี่นัท
โอ้โห
พี่นัทไป อันนี้ไอพีมันใช่ไหมเนี่ยหรือว่าข้างบนมัน
ใช่ครับ
โหมันเคลียร์เคมอผมได้หมดเลย
ควางระเบิดครับ
ยังไม่เข้าพีบีเลยพี่
เฮ้ย มาแล้วโอ้ยสามแยกหลุด พี่นัทขึ้นไปหาพี่นัทแล้ว เหลือสอง โอ้โห เออ
โอ้โห
ไงเล่าไงเล่าเจอแผนวางระเบิดพวกเรา
โหดโหดโอ้มันเคลียร์เคมอผมได้ตลอดเลย โคตรเซ็ง เห็นมาเอตัวหนึ่ง
ยาวหนึ่งดูไว้นะพวก เพื่อนไปซ้อยนัดหนึ่ง ซัดเลาะซัดเลาะ ยาว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แอบไปก่อนดีกว่า
มันโยกแล้วมันโยก
โยกไปไหน เอ้ย
โอ้ยยี่สิบเก้า
<laughs> เฮ้ยวินนี้เอาห้าศูนย์เลยหมั่นไส้
All right, let's move out.
ที่เดิมเลย <laughs> พี่นัทดูยาวด้วยเดี๋ยวขวางระเบิดไปพี่นัท
เรามีที่วางเพียบ
พี่นัทดูไว้ด้วยเดี๋ยวจะขวางระเบิดสูตรไป
ดูให้ด้วยนะพี่ไปเอลง
ซ้อนซ้อน โดนโดนโดนระเบิดสูตรโดน โหอะไรวะ พวกหลบหลังแท่นหนึ่ง เจ็บแล้วโดนไปแท่นแล้วโดนไปแท่นแล้ว ยิงเออ แม่งเจ็บ อีกตัวเลยตัว
ยิงเพื่อนเฉย
<laughs> พี่นัทเก็บได้กันสี่เปอร์
ฝากดูยาวด้วย
อีกตัว
ไม่
พวกพวกด้านหลังไปเลย มันน่าจะแน่นเลย ไปเลยไปเลย อยู่นนอยู่อีกขึ้นบี ขึ้นบีบนแล้ว
เหลือเลือดร้อยสามสองเลยเนี่ย
อะไรวะ
Okay, let's go.
นี่พอระเบิดตรงนี้ก่อนจุดไคลแม็กซ์
เฮ้ยทันตาเลยทันตาเห็นเลย
สามแยกให้ มาแล้วบอกนะซ้อนให้
Headshot.
โอ้อะไรวะ โดดไปแตกเฉยเลย
อยู่ไหน
ด้านหลังเลยด้านหลังเลย เนี่ยมีระเบิดป่ะเนี่ยเออปลาตรงนี้ได้ ลืมไปเคมอนเนี่ย ด้านหลังเลยด้านหลัง เนี่ยมันอยู่นั่นแหละอยู่ข้างบนเนี่ยฝั่งนี้เนี่ย หลุมมันหลุมมัน
Blue team win.
นะ ไปเข้า ที เอส ปะ ฟุกมี ที เอส ไหมน่ะ ไปคนเลยที
โอ้
เอส เลยแล้ว
พี่